วันนี้เรามาลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ
TikTok นะคะ ก็ชื่อว่าคุณปรีดีค่ะก็
มาดามดองนะคะ โอ้ ร้านเอกอร่อยนะคะ ของพี่เอกเอกชัยนะคะต้องมีผักด้วยเนาะไส้อั่วน้ำพริกน้ำย้อย ปลาส้มไร้ก้างแบบนุ่มโอ้ มันใหญ่ใหญ่10 แถม 1ทุกอย่าง10 แถม 1นะคะ มานอนหมอบให้ชิมนะคะปลาทูมันเนาะ จ้า มีโรตีสายไหมทุเรียนด้วย โอ้โห พอดี6 ชิ้น ใหญ่มากเลยหม้อใหญ่มาก นี่ค่ะหม้อใหญ่มากเลยมังกรทอง
ของอร่อยพี่อย่าพลาดนุ่มมากไร้มันไม่อยากให้พลาดของอร่อย
หมึกตัวใหญ่มาก แต่ละอย่างโอ้โห
สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart มาแล้วนะคะ ไปงานลิ้นติดโปร 67 ที่แฟชั่นไอส์แลนด์กันค่ะ ไปแฟชั่นไอส์แลนด์นั่งสายสีชมพู ลงสถานีวงแหวนรามอินทราทางออก 2 ค่ะ ลิ้นติดโปรจัดที่เซ็นเตอร์คอร์ทชั้น 1 ถึง 22 กันยายนนี้นะคะ วันที่ไปเจอดาราด้วยค่ะ
ตอนนี้มีละครที่ถ่ายจบไปแล้วค่ะ ก็จะมีละครเรื่องแสนรักนะคะ ก็รอ on air ทางช่อง 3 แล้วก็มีภาพยนตร์ค่ะ ชื่อเรื่อง Time Follow ค่ะ แล้วก็จะมีภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง ชื่อเรื่องว่าสวัสดีวันจันทร์ทั้ง Instagram X TikTok นะคะ ก็ชื่อว่าคุณปรีดีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องพีพีคนสวยของเราด้วยค่ะ อะไรดีเอาไม่ อยากกินอะไร
ลิ้นติดโปรแฟร์ 67 อิ่มหนำสำราญนะคะ ร้าน Royal Crown Bakery นะคะ ชิ้นละ 40 บาท 3 ชิ้น 100 ขอบคุณค่ะ
มาชิมดูก่อนได้นะจ๊ะ
อันนี้มีให้ชิมนะคะ มาดามดองนะคะ โอ้
มาดามดองค่ะ
มาดามดองขายอะไรเอ่ย
ขายเป็นมาดามดองเป็นแบบพาสเจอร์ไรซ์ใส่กระปุกค่ะ ของเรามีแซลมอนดองกุ้งดองค่ะ แล้วก็ปูไข่ดองค่ะ
จ้า
อร่อยมากเลยค่ะ ของเรามีอย.แล้วก็ฮาลาลด้วย
นี่ใช่ไหมผลิตภัณฑ์นี่ มีให้ชิมด้วยนะคะ มีให้ชิม
น้ำจิ้มของเราค่ะ มีน้ำจิ้มมะนาวสด น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะมะนาวสดแล้วก็วาซาบิแล้วก็ปลาร้าค่ะ อร่อยมากลูกค้าติดใจมาซื้อน้ำจิ้มเมื่อกี้ไป4 ขวด 5 ขวด
โอ้โห ขนมปังคลีน โอ้โห น่าทานมากเลย บิ๊กบึ้มเลยนะคะ สวยงาม นี่นะคะขนมปังคลีนพิมพิราหมี่กรอบนะคะ หนังปลากรอบ <laughs> ออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์ ชิ้นปลาสนุกนะคะโอ้โห นี่เป็นลูกชิ้น ปลาภูเก็ตพรีเมียมเลยนะคะ ปลาเส้นอินทรี ลูกชิ้นปลาอินทรีชุติมาข้าวหลามหนองมนชลบุรีนะคะ โอ้โหขายเซตละเท่าไหร่คะเนี่ย
คะ
เซตละเท่าไหร่
อ๋อมี100มี150จ้า
อ๋อ100 150นะคะโอ้โหดูหน้าตาก่อนนะคะมีขนมจากด้วยนะร้านเอกอร่อยนะคะของพี่เอกเอกชัยนะคะ น้ำพริก3กระปุก100นะคะโอ้โหดู แกงซะก่อน แกงใต้ ไตปลาแห้ง ผัดกะปิสตอ
70 บาทจ้า ข้าวสแกนจ่าย70นะคะ
แกงคั่วกระดูกหมู น้ำพริกคั่วกลิ้ง
คุณคะ
แกงส้ม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ผักแล่นอีกปีนะ
แกงไตปลา โอ้โห
ปลาชิ้นใหญ่ๆกันเลยนะคะ
หม้อใหญ่มากเลย
กล่องละ70 บาทจ้า
โอ้โหนี่คือ70 บาทเนาะ แกงไตปลาต้นตำรับอันนี้คือไตปลาแห้ง โอ้ มีเครื่องแกงขายด้วย ข้าวเกรียบเห็ดหอมในเกาะค่ะนี่ โอ้โห3 ห่อ 100นะคะ นี่มีให้ชิม หลายรสชาติมากเลยมีน้ำพริกให้จิ้มด้วยนะ <laughs> นี่ร้านคุณเฮงนะคะขายผลไม้ ดูขนมซะก่อนนะคะ บ้านโดนัท แต่ละอย่างโอ้โห ต้องจิตแข็งๆนะคะไม่งั้นโอ้โห นี่นะคะก็จะมีอย่างนี้ด้วยนะคะชิ้นละ10 บาทนะคะ ซื้อ5แถม1ซื้อ10แถม2มีชิฟฟ่อนด้วยนะคะชาไทยบายวัชริสานะคะ องศาชาชิสนะคะ โอ้โห อาหารเหนือล้านนามาแล้วโอ้โห เจอก่อนก็แคบหมูแล้วค่ะ นี่อันนี้น้ำพริกน้ำย้อยแน่นอน ไส้อั่วรัชดาลุยสวนนะคะเขาบอกว่ากล่องละ60 บาทแต่ถ้าเมี่ยง80เมี่ยงปลาทูก็คือแบบนี้นะคะ80 บาทถ้าลุยสวนก็คือ60 บาท แต่ถ้าจะเป็นชิ้นๆก็ได้นะคะ นี่เขาก็จะมีราคาบอก ชิ้นละ20นะคะร้านฟินมณีปลาส้มไร้ก้าง นี่คือปลาส้มนะคะ ปลาส้มไร้ก้างแบบนุ่มถ้าอันนี้คือปลาส้มไร้ก้างแบบแซ่บเต่าลุยสวน นี่ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นเต่าลุยสวน10 บาท10 แถม 1นะคะ ซื้อ10 แถม 1เหรอคะ อันใหญ่ก็10 แถม 1ใช่ไหมอ๋อ <laughs> ทุกอย่าง10 แถม 1แหนมเห็ด3อย่างนะคะ โอ้นี่แหนมเห็ด โอ้โหน่ากินมากเลย มันใหญ่ใหญ่ ดูหน้าตาแหนมเห็ดนะคะเค้กวิเศษแฟมิลี่นะคะ โอ้โหเค้กน่ากินมากเลยชิ้นละ39 บาท3ชิ้น100จ้า ทำไมมันสวยอย่างเงี้ยคะกะหรี่ปั๊บสูตรแชมป์ประเทศไทยนะคะนี่เป็นไง โอ้โห มีให้ชิมด้วยสามพี่น้อง ขายแต่ขนมไทยนะคะ นี่ ถั่วแปบแป้งบางบาง เป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ นี่สาคูไส้ถั่วจุ๋ยกล้วยคือขนมโบราณหาทานยาก เป็นของทานเล่นเหมือนติ่มซำ นี่นะคะ ส่วนนี้เป็นปอเปี๊ยะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดโอ้นี่ไส้ โอ้โหเต็มหม้อเลยนะคะอันนี้เป็นถั่วนี่เราเป็นลูกค้าบ่อยมากเลยร้านเนี้ย ใจดีกรอบแก้ว เจ๊แมวหมูย่างแดงกรอบสูตรเมืองตรังนะคะโอ้โหดูหมูเขาก่อน นี่มานอนหมอบ มานอนหมอบให้ชิมนะคะ
หมูย่างไหมคะสั่งได้เลยนะคะ
โอ้โหปลาไปครึ่
มันจะเป็นเนื้อในตัวด้านในมันค่ะ
งวันก็ครึ่งตัวแล้ว
ใช่วันนี้หนูมาสองตัวนะน้องเหลือแค่นั้นแล้ว
อ๋อหมดไปตัวครึ่งแล้วเหรอคะ
ใช่ หมดไปตัวครึ่งแล้วค่ะตามถาดเลย
โอ้โห ขายดีมากเลย
ขอบพระคุณมากค่ะพี่
โอ้ไม่ถึง2 ทุ่มรับรองหมด2ตัวแน่
ขอบคุณค่ะ
มีตัวที่3ไหมคะ
วันนี้มาแค่สองตัวค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเพิ่มค่ะพี่
อ๋อมาแค่สอง อ๋อจ้ะนี่วันแรกเนาะ
ใช่ค่ะคุณพี่ทำวันต่อวันแล้วเราก็มาอบให้ร้อนๆพร้อมทานอีกที
อ๋อค่ะ นี่นะคะสับกันไม่ทันเลยนะคะ
ใช่ครับจะมีราดข้าวราดบะหมี่ด้วยครับชุดละ100 บาท
ให้เลือกให้เลือกนะคะโอ้โหนี่มา นี่แงะมาใหม่ๆเลยนะคะ โอ้โหเขียวหวานสถานฟ้านะคะ นี่เขาก็จะมีแบบเขียวหวานแท้ๆเลยไฉไลขนมไทยสไตล์ชาววัง โอ้โห สวยงามโหนี่จะหมดแล้วนะคะไม่ถึง2 ทุ่มรับรองกลับบ้านแน่นอน <laughs> นี่ขนาดวันแรกนะ โอ้โห ดูทำพิถีพิถันมากไม่ต้องไปทำเองนะคะมาซื้อดีกว่านะคะอันหนึ่ง จ้า ใบเตย กาแฟ ไอ้สีม่วงๆนี้อะไร
อันนี้บลูเบอร์รี่อันนี้องุ่นค่ะ
เอาบลูเบอร์รี่ค่ะอยากสวยๆแบบเนี้ย จ้าหนึ่งก็ต้องเป็น
สี่ก็มีนะคะ
อ๋อลิ้นจี่ก็ได้ค่ะพอดี6 ชิ้นไหนดูซิ6 ชิ้น อ่าฮะ กะละแมบ้านคุณย่า ของฝากย่าปู่ อันนี้ยังไม่ใช่กะละแมนะคะ กะละแมอยู่นี่ กะละแมอยู่นี่ <laughs> โหยปลาทูแบบนี้เท่าไหร่คะเนี่ย130ใช่ไหมคะอ๋อ ต้องเอาสักเข่ง อ๋อ2 ตัวนี่บิ๊กบึ้ม160แต่ถ้าอันนี้130นะคะอู้130ก็ตัวบิ๊กแล้วอะ หมูยอนครพนม
ครับอยู่นครพนมครับ
จ้าโอ้มาไกลมาไกล โอ้เดี๋ยวเราต้องซื้อกลับบ้านหน่อยละทรงเสรีทอง ทรงเสรีทองขายลูกชิ้น ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลากรมลูกชิ้นดักบี้ลูกชิ้นกุ้ง นี้ให้ชิมนะคะ
ให้ชิมด้วยนะครับตัวนี้ลูกชิ้นกุ้งอร่อยมากเลยนะครับ
แต่อันโน้ นขายนะ
ตัวนี้เลย
ไหนอะก็อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่เลยครับ
ตีสายไหมอยุธยาก็มีโรตีสายไหมทุเรียนด้วยโอ้โห เมนูแนะนำโรตีสายไหมทุเรียนอันไหนเนาะโรตีสายไหมทุเรียน เมนูแนะนำ โรตีสายไหมทุเรียนต้องสีเหลืองๆแน่เลย นี่แน่ สีเหลืองได้มหานครนะคะ หมูทุบ หมูทุบ ทุบแน่นอนดูนะดูนะโอ้โห โอ้นี่เป็นลำไยมีลำไยอยู่บนหัวด้วย เป็นขนมตาล ขาปู ใกล้ๆกันก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ อ๋อ ขนมไข่ปลาขนมตาล ตรงนี้โอ้ขนมไทยหมดเลย นี่ขนมปลากริมนะคะไปหลังการบินไทย ขนมเขาอร่อยจริง เนี่ยธัญพืชอร่อยมากเลย อันนี้อร่อยมากเลย อันนี้เป็นธัญพืช ให้ชิมชิ้นโตโต
ไหนค่ะสั่งได้ครับผม
ใช่อร่อยอร่อยเราชิมบ่อยเจ้านี้อร่อยมากเลยเดี๋ยวต้องซื้อกลับบ้านขอบคุณค่ะ อร่อยจริง อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้ได้นานเลย แต่นี้แบบพร้อมทานแต่อร่อยมาก Mrs. Soft Bread โอ้โห ขนมปังฮอกไกโด น่ากินมาก ปั้นคลิปจิวแอนเจน ขอบคุณค่ะ อ๋อข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะโอ้โห อันนี้เป็นปั้นคลิปจิวแอนเจนนะจ๊ะ น่ากินมากดูสิ นะ ใช่ในสดแท้เลยนะคะ มีขนมอื่นเพียบเลยสลิดจริงๆด้วยโอ้โห ปลาสลิดปลาสลิด มีแบบพร้อมทานด้วยนะคะโอ้โห นี่พร้อมกับน้ำพริกนะจ๊ะ หมี่เยาวราชโอ้โห ราดหน้าหม้อใหญ่มากเลย แล้วก็มีเส้นให้เลือก เส้นใหญ่เส้นหมี่กรอบ โน่นเป็นกระเพาะปลานะจ๊ะราดหน้าหมูหมัก มีกระเพาะปลาน้ำแดงแล้วก็มีปอเปี๊ยะสดหน้าไข่นะคะข้าวต้มแปลงนาม นี่นะคะโอ้ยหม้อใหญ่มากเลยต้มแปลงนามนะคะ มาดูซิ นี่อันนี้หนำเลียบหมูสับนะคะ โอ้ยการน่าชาย โอ้โหนี่มัน มาหือมาเลย นี่ลูกชิ้นปิ้งน่ากินมาก มีไส้กรอกด้วยนะคะ หมูกรอบ แล้วก็มี หมูกระด้งเบคอนทอดน้ำปลาโอ้โห คุณหมูทอด โอ้โห แกง คั่วหอยขมนะคะ โอ้ขนมไทย อ๋อเป็นขนมถ้วยขนมเปียกปูน หม้อนี่ประมาณ2 วานะคะ วันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยเขาชื่อร้านจอปูยอยักษ์ยิ้มนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะโอ้โห อันนี้คือทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จอปูยอยักษ์ยิ้ม ขนมเปี๊ยะบ้านคนงาม อ๋อเขาก็จะมีหลายไส้นะคะ สุโขทัย ขายอะไรเนาะ ขายเหมือนอาหารเหนือก็เหมือนนะ <laughs> อ๋อมีน้ำเงี้ยวกะ เจ้าโอ้นี่ป้าจะเสี่ยงแล้วเนาะ น้ำเงี้ยวกับป้าจะเสี่ยงแล้ว แกงใต้ลุงเก้าจังหวัดชุมพร โอ้โหนี่คือแกงใต้แกงใต้แกงใต้ แกงใต้แกงใต้แกงใต้ แกงใต้ตกลงร้านเดียวกันใช่ไหมคะลุงเก้าเหมือนกันใช่ไหมคะ <laughs> โบใหญ่จริงเลยร้านนี้ <laughs> ลูกชิ้นพิมพ์เงินนะคะ เนี่ย
ก่อนได้นะคะ
จ้าโอ้มีลูกชิ้นให้ชิมเป็นลูกๆเลยนะร้านเนี้ย
จิ้มเด็ดมากนะคะ
<laughs> ชิม10 ลูกอิ่มเลยนะเนี่ยไม่ต้องกินข้าวเย็นเลย
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
<laughs> จ้า นี่ซูชิเขาโอ้โห บิ๊กบึ้ม เบียร์ทะเลทอด โอ้ปลาหมึกตัวใหญ่มากเลย เจ๊เบียร์ทะเลทอด อันนี้คือปลาหมึกนะคะ
ระวังของกินอร่อยๆเยอะมาก เดินดูสักรอบก่อนนะคะ
หมูสะเต๊ะมังกรทอง
มาทานของอร่อยพี่อย่าพลาดหมูอร่อยมากมากมาก
อ่าฮะ
นุ่มมากไร้มันไม่อยากให้พลาดของอร่อย ตัวจริงมาเองจากเยาวราชจ้ะ
อืม อือหือ
มาเลยครับทานของอร่อย
ชุดละเท่าไหร่จ๊ะ
ชุดเล็ก10 ไม้120ชุดใหญ่20 ไม้ 240สุดยอดของเยาวราช
อ๋อ ไหนลองเอา120มาให้ลองหน่อยสิ <laughs>
นี่ 120นุ่มมากไร้มันนิดนึง
ประมาณไหนเนาะ120 โอ้ไร้มัน
ลอง ชัดชัด
นี่เหรอโอ้โหนี่เหรอโอ้โหคนปิ้งอยู่ที่นี่เองโอ้โหคนดังมากินเพียบเลย
ชัดชัด โอ้ไปทุกรายการแล้ว
โอ้โห
อยากให้ทานจริงๆอร่อยมากๆอย่าพลาดทานของอร่อยจ้ะ
เท่เท่เท่ เออฮะ อาจา
การันตี
รย์โอเค
ทานกันเลย
มาอร่อยกับลิ้นติดโปรถึง 22 กันยายนนี้ที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Tong Na Nart ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ